เยอะนะ เหตุการณ์ยังอยู่เสมอนะ หากินวันเราไปแล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหางวินหันโจกดเลื่อมเด้อคันหางขึ้นเปื้อโจกดเลื่อมเด้อเงียบไปอีก
ใส่ผมบอกกูว่ากดตัวไหน
เนี่ยคันหางขึ้นโจกดเลย
กูขันมันขึ้นไป
อืม
มันดังขึ้นแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวให้ยอง เมืองไฟครับ ขนาดหนึ่งนิ้วครับ นิ้วหกสิบหกสิบสองเส้นครับหางเมตรสามสิบ อ๋องครับเป็นคนช็อตคือเขา ได้มาจาก อาจารย์ดอนมักบินครับบางนี่เอาเสื้อและลำตัวมาครับใส่หางออกพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง ไปรบไปดีครับลำตัวสุดยอดครับ
กล่องนี้วะ ใส่นอก
ไปรบบังข้อครับ ข้อไปดีครับข้อข้อข้อ ข้อไปดีครับ ขึ้นเที่ยงครับบ้างเนี่ย ข้อไปครับเอาละฟังแล้ว
ใส่แล้วมึงกินไปนะ
ปั๊บ
<laughs> มาลงไงเหรอ
ฟังหางครับ โอ้ใส่หัวกวยลงมาครับ ใส่หัวกวยลงมา แต่ก็ ถือว่าเบาอยู่ครับ <laughs> บังเฟ่ใส่หัวกวยลงมาครับ นี่ครับ
มีพระเสียฮะ โอ้ยตรงนี้กล้อง
บังเฟ่หมุนลงมาแต่ว่าใส่หัวกวยหน่อยนึง บางนี่บ่ค่อยเบามันเด้ หมุนลงมาขึ้นเที่ยงดีครับบางเนี่ย ลงมาทีลีทีลีแล้วครับเนี่ยบ่ไก่ครับตัวบ่ไก่
เมียบแล้ววะเมียบแล้ววะ
ใส่หัวกวยลงมา นี่ครับกวยลงมาอยู่เนี่ย เห็นบ่วัง วัง เห็นบ่
เออเลี้ยวลงไปเลี้ยวลงไป
เออเนี่ย
เลี้ยวลงซอยกัน
โอ้ใส่หัวกวยลงมา
วันมาเมียบไปคันเมียบ
มันเมียบอยู่นี่แล้วมันใส่หัวกวยลงมาหน่อยหนึงมันเบาบ่เบาปานเดีย นี่ครับ เดี๋ยวซูมไปเบิ่งก่อนครับ ครับ มึงเลย จับเวลาบ่เอกจับท่านยืนบ่
จับอยู่วะจับทันเนี่ยกูจับทันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี่แม่งราคาบัตรไฟฟ้าลงหนึ่งโอ้
อันนี้อันนี้เห็นอยู่ป่ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสอง สามตัด